ในนามของอาจารย์อังคพลและบริษัท TQC นะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่นะครับ ให้ความสนใจในส่วนของหลักสูตร หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า การทวนสอบ การตรวจสอบความใช้ได้ การสอบกลับได้ของการวัด การทำ Method Validate และก็การเปรียบเทียบผลระหว่างแลบนะครับ ที่เราได้มีการอบรมกันเมื่อวันที่ สอง ธันวาที่ผ่านมานะครับอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านทุกองค์กรนะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้า ท่านจาก หนึ่งร้อยแปดสิบหก องค์กร ทั้งภาครัฐนะและก็ภาคเอกชนนะครับนะต้องบอกว่าเป็นคอร์สที่นะเหนือความคาดหมายมากนะครับว่า ผู้ที่สนใจนะครับจะได้รับความสนใจที่นะครับเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับอาจารย์ก็ไม่ได้คาดคิดว่านะจะได้รับความสนใจมากมายขนาดนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยจากใจจริงของทางผู้สอนนะครับ และก็ทีมงาน TQC นะครับ จากคอร์สนี้นะครับที่ได้อบรมกันนะครับ ก็มันเป็นคอร์สที่ค่อนข้างที่จะ advance นิดนึงนะ advance ความหมายคือมันเป็นในส่วนของ องค์ความรู้ที่นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์มาบ้างแล้วนะครับนะซึ่งท่านใดที่ดูแลในเรื่องในส่วนของเรื่องต่างๆนะที่ที่ได้เรียนไปนะครับ ท่านก็จะเหมือนกับว่าได้เพิ่มองค์ความรู้หรือได้ได้มุมมองใหม่ๆ เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนท่านที่เป็นเด็กใหม่นะครับ หรือผู้เพิ่งเข้ามาดูแลในส่วนของมาตรฐานตัวนี้นะครับ ก็อาจจะ มึนๆงงๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ advance นิดนึง และอีกอย่างหนึ่งเนื้อหาก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของคอร์สนี้คือผมต้องการที่จะให้ทุกท่านมีความเข้าใจกับ Metrology ครับคำศัพท์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ แยกความแตกต่างให้ได้ว่า คำศัพท์ต่างๆ เหล่านี้นะครับมันคืออะไรมันใช้ยังไงนะครับนะเพื่อเป็นองค์ความรู้ที่ให้ทุกท่านเอาไปต่อยอดกับงานของท่านนะครับ ดังนั้นเนื้อหาก็ค่อนข้างที่จะกระชับนิดนึงนะครับนะเพื่อให้เราได้นะเห็นภาพรวมแล้วก็มีความรู้เบื้องต้นที่จะไปต่อยอดได้นะครับนะดังนั้นนะฮะ แนวทางในการที่จะต่อยอดองค์ความรู้จากหลักสูตรนี้นะครับนะผมแนะนำว่าให้ทุกท่านนะฮะ กลับไปดูย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะอาจจะดูทั้งหมดนะครับ หรือดูในส่วนที่ท่านเกี่ยวข้องที่ท่านดูแลอยู่นะครับ กลับไปดูซ้ำและทำตาม ดูซ้ำนะครับ แล้วก็ทำตามที่ผมบอกนะฮะทำตามที่ผมบอกนะผมเชื่อนะเชื่อได้ว่าการกลับไปดูซ้ำของคุณรอบนี้นะมันจะทำให้คุณเห็นนะภาพรวมแล้วก็มีความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับนะอาจารย์ ต้องการให้คอร์สนี้มันเป็นเสมือนเป็นองค์ความรู้ที่ให้ทุกท่านสามารถนำไปปฏิบัติในเรื่องของ นะการดูแลเครื่องมือของท่าน และการดูแล method วิธีการของท่านนะครับนะ measurement กับ method นะครับมันเป็นส่วนประกอบสำคัญส่วนใหญ่ส่วนหลักเลยของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า คุณต้องมีความเชื่อมั่นในส่วนของเครื่องมือของคุณ และคุณต้องมีความเชื่อมั่นในส่วนของวิธีการที่คุณใช้ ว่าจะให้ผลการวัดการทดสอบที่มีความถูกต้องแม่นยำนะครับ ดังนั้น ในส่วนของเครื่องมือนะอาจารย์ได้อธิบายไปแล้วในหลักสูตรนี้ รวมทั้งในส่วนของ method ด้วยนะครับว่าจะทำยังไงให้สามารถที่จะยืนยัน method ความถูกต้องได้นะครับนะก็นะครับแนะนำกลับไป ตรวจสอบกลับไปดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะดูซ้ำและทำตามเป็นการต่อยอดองค์ความรู้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคำถามต่างๆนะฮะคำถามต่างๆนะที่ทุกท่านได้ถามมาทางแชทนะฮะเป็นร้อยๆคำถามเลยนะครับอ่าผมก็มีการตอบสดไปในแชทนะครับ ซึ่งช่วงท้ายก็อาจจะตอบไม่ทันเนื่องเวลาก็ค่อนข้างจำกัดนะครับนะผู้เรียนเยอะก็พยายามที่จะตอบไปได้เยอะที่สุดนะครับนะผมก็เลยได้ทำการรวบรวมนะครับ ได้รวบรวมคำถามของทุกท่านนะครับ ทุกองค์กรนะน่าจะประมาณร้อยกว่าคำถามนะครับ ผมได้รวบรวมแล้วก็มาตอบให้ทุกคำถามเลยนะผมตอบทุกคำถามนะครับ อธิบายไว้เลยว่าแต่ละข้อคืออะไรนะครับนะแล้วก็จะส่งเป็น report เป็น พี ดี เอฟ ให้กับทุกท่านที่เข้าเรียน ให้ถือเป็นองค์ความรู้นะครับ เอาไว้ใช้ในงานนะถึงแม้ว่าในบางคำถามท่านอาจจะยังไม่เคยไม่เจอปัญหา หรือบางคำถามอาจจะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรง แต่วันนี้ไม่เกี่ยวอนาคตท่านอาจจะเจอ คำถามหรืออาจจะมีปัญหาต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้น ดังนั้น อย่างน้อยมันก็เป็นองค์ความรู้ที่จะให้ท่านนำไปใช้ต่อเป็นคัมภีร์เป็น reference ที่จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาในส่วนของการนำระบบไปใช้ในส่วนของการ audit ภายใน หรือการตอบกับทาง auditor นะครับนะถึงแม้ว่านะครับคำถามเดียวกันเรื่องเดียวกัน แต่คำตอบอาจจะแตกต่างกันเนาะ นะต้องบอกว่า หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ครับมันเป็น มาตรฐานมันเป็น Metrology ที่เป็นองค์ความรู้ที่มันไม่สิ้นสุดนะเป็นองค์ความรู้ที่นะครับ ไม่สิ้นสุดนะฮะสามารถที่จะศึกษาได้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นองค์ความรู้ที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับนะเป็นองค์ความรู้ที่สามารถที่จะขยายนะเพิ่มเติมไปได้เรื่อยๆนะทุกวันนี้นะเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบนะใหม่ๆต่างๆ เยอะแยะออกมาเยอะมากมายเลย เทคโนโลยีต่างๆออกมาเยอะมากมายนะครับ ดังนั้นวิธีการ ที่จะให้สอดคล้องกับตัวเครื่องมือ สอดคล้องกับ method มันก็ย่อมมีความแตกต่างกันนะดังนั้นศาสตร์ของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เป็นศาสตร์เป็นองค์ความรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ศึกษาได้ต่อไปเรื่อยๆนะทุกวันนี้ผมก็ยังต้องศึกษาไปเรื่อยๆครับนะอะไรใหม่ๆก็ต้องศึกษานะครับนะอย่างที่บอกหนึ่งคำถามคำถามเดียวกัน แต่การตอบอาจจะมีความแตกต่างกัน นะเพราะเครื่องมือของแต่ละลูกค้าวิธีการของลูกค้าไม่เหมือนกันคำตอบก็อาจจะมีความแตกต่างกันได้นะครับ ดังนั้น นะก็ คำถามต่างๆที่ผมจะทำเป็น report ให้ทุกท่านนะครับ ก็เอาไว้เก็บเป็นองค์ความรู้นะครับ แล้วก็นะครับอนาคตนะฮะเดี๋ยวปีหน้าผมจะเปิด คอร์สใหม่นะครับ ก็ให้ทุกท่านมาเรียนสดเรียนฟรีกันเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะหาหลักสูตรนะแปลกๆดีๆ เอามาต่อยอดองค์ความรู้กันนะครับนะครับ แล้วก็ติดปัญหาเรื่องของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เรื่องใดก็นะโทรมาถามหรือ add ไลน์มาถามผมได้นะครับนะผมก็จะช่วยตอบช่วยแก้ปัญหาให้ทุกท่านนะถ้าตัวไหนที่ผมตอบไม่ได้ ผมจะพยายามหาคำตอบมาช่วยคุณให้ได้นะครับนะองค์ความรู้นี้เป็นการองค์ความรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ แล้วก็ฝากบริการของ TQC นะครับในเรื่องของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ทั้งงานที่ปรึกษานะงานอบรมภายในและงาน audit นะครับนะถ้าท่านใดอยากจะมีการ audit ที่มันเข้มข้นนะ audit ที่นะเจาะลึกนะ ด้านเทคนิคทุกข้อนะครับ ก็ลองมาใช้บริการของ TQC รับรองคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ ผมตรวจแล้วผมให้คำแนะนำด้วย ไม่ได้ตรวจแล้วตรวจเลย ตรวจแล้วให้คำแนะนำด้วยนะครับ เพื่อเป็นการปรับปรุง improve กระบวนการนะของคุณด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ องค์ความรู้ของคอร์สนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการ นะ ทำระบบอย่างมีประสิทธิผลของทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะฮะ ดูซ้ำและทำตาม ดูซ้ำอีกรอบและทำตามที่ผมสอนนะครับสวัสดีครับผม